ข้างนอกหาเจซู
สวัสดีครับ พี่น้องปองปายสุขุสุขคนนะครับผม อ่ะมาพี่น้องกินข้าวนำกันครับ
เด้อ
หวัดดีไหมหน่อย
สวัสดีจ้าแม่ลูก
ดีจ้า
<laughs> โอ้ยทีมงานนั่นโอ้ยลืมนี่มาสอบไปเลยแลมโบ
ยับเขาเอียงคิ้วมันจะตกลูกล่ะยับเขาเอ
เออ
กูย่านมึงเหิบง่ายดอก
แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บอยู่บ่ลูกกินแล้วก็พวกกันไปเรียนบ่ต้องนอน
ขวาบ่มาอาบต้องอาบน้ำก่อนลำบาก
ก็อาบบ่แอบหรอกมันมานอนหรอกตำบักหุ่งอุ๊ย
กินบ่
อุ้ยหลานตานี่กินตำบักหุ่งอ้าวลูกเย็บมาตอนหน่อยๆมันสิ
เอาแซ่บ
กินเฮ็ดบ่ได้
ๆแบ่งไปให้นาดีน้ำปีกมัน
เอาตีนอ่ะบางทิ้งไว้อย่าง
นี่เออตัวนี้มาพี่คือ
ไม่เขาปวดขาเหรอ
บ่มันตกมันสิตกเลย
โอ้นะครับมาถึงหงแล้วบัด
อย่าไปที่ล่ะ
บ่ยังโอ้โอเคโอเค
เพิ่นเพชรเพิ่นน่ะนี่ลูกน้ำเยี่ยม
เนาะมาพี่น้องมา
เพชรอีหลีลูกกิน
เยี่ยม
โอ้ย
เยี่ยมแม่เลย
เพชรอยู่ดิ
ไม่รู้ว่าจะกินเอากวดเอาให้แม่หน่อยต้องจืดวางให้แม่ข้างๆแม่เอาช้อนให้แม่
อ้าวกินกินลูก
ว่างมงกลเรียบๆเรียบถวยสิขวบน้ำเสียงเลยเนี่ย
ได้อยู่มา
โอ้ยเสียงหย่ำไก่ไหม
แซ่บเยี่ยม
อีเตียเพิ่นว่ามีแต่แนวของหมากเพิ่น <laughs> เจ้านี้โจมมารุ่นกับของหมาก
ไม่นี่ไปใช่ปะ
เอ้ยเชื่อนี่ล่ะยิบใส่ถ้วยนี่ล่ะกินในถ้วยจะมาจกไก่เอาไว้ไก่ๆกินน้ำกันโอ้ฮอนมื้อนี้นะคะมื้อควรยังเคารพมาวะ
เดือเอามาเลยอะ
จ้ะไม่เฮาหอดอยู่หอดอยู่
กินคำหนึ่งก่อน
เงิน
เพิ่นได้กินไก่แล้วสิให้กินผักแล้วไม่เฮาแม่ไปกำลังบ่
กินมันเด็ด
ต้องกินกับปนแม่บ่ได้ปนจะเถื่อน
จะตอนงาม
ไปเอาขวดน้ำไปเอาขวดน้ำที่คุณมาเอาผู้ละขวดไปจ้ะ
อืม
มันก็บ่ขมเลยล่ะสดน้ำเบิ่ง
กินกินมาลูกนี่
สดน้ำเบิ่ง
คุณขับว่ามาละเหรอ
แม่นมาลาจ้ะแต่บ่ขมแซ่บบ่ขม
ซื่อ
แซ่บไว้หมูแซ่บอยู่ตัวบ่ได้ใส่พริกไทยเริ่มซื้อพริกไทยมานี่มา
กินข้าวเจ้าแม่มันยังอัดข้าวเหนียวอยู่
อย่าว่าเด้อเขาเจ้าคำหนึ่งคนเดียวคำหนึ่งอ่ะ
อืม
อืม
เป็นหัวซื้อมานำซื้อขวดน้ำมาคนละขวดจะไม่ได้แลนดูลูกก็แลนไปแลนมาจังซี่แหล้ว
เผ็ดเพิ่นไปกินไก่หุ่นจังบ่เผ็ดนั่นจริงเห็นว่ามันกินไก่
อืมเริ่มไปบักไก่บ่เอาน้ำมา
กินจางมันบ่กินเลย
ไม่ใช่
ปิดเดี๋ยวจังไปล้าง
ตัวว่ามันเนี่ย
เอาใส่ถ้วยนี้ก็ได้เอา
อืมทุกรอบมันถ่ายแล้ว
ที่จริงเขาต้องกินอันนี้เดี๋ยวเขาเอาน้ำไว้
ยกไก่ที่ยับไปหายิงดอก
ไอ้แป้งสาลีดีกว่าแป้งโกกิใช่ไหม
ลุงทอง
กินหลายๆไปแลนบ่มีแห้งแลนเนี่ย
ลุงทองน้องพี่ เอาอยู่พัดลม
น่ากินเขาเดี๋ยวมันก็ชอบเพชร
เอาอยู่พัดลม
เอากันดีนะ
กินดีกว่าต้มจืดนี่ ต้มเยี่ยม
ต้มจืดแซ่บเนี่ย
ต้มมะละเอาบ่
ใกล้กับแซ่บเหรอ
เอาบ่ดอก
ล้างฮอตเขาว่าจะเอามือถูไก่ก่อนล่ะมันจะได้มันจะก็ติดของ
เออนั่นน่ะ
เอา ใช้เอาสายไฟไปแล้วบัดนี้ แม่มึงไปกิน แต่ว่าจะกินหอยทอดซุ่มนี่ บ่ซุ่มนี่คือยังว่าจะกินหอยทอดหอยเถิด
ใช่
บิว
นี่ก็ป้าอยากหอยทอดไปซื้อหอยทอดมาเห็ดก่อน
โอ้ย เอาฮ้อนขึ้นในบิว บีม
ไม่มีน้ำมาหันมาก่อน จะหอดเด้อ น่ะ
บ่ถือบีบ เอาฮ้อนไงขึ้น บ่แม่นเอาฮ้อนแงนขึ้น
บอกว่าไปหอดพุ่นเนาะ
มันหอดอยู่ มันฮ้อน มันบ่หันขึ้น ฮ้อนมันง่มลงก่อน เออ แงนนั่นน่ะ โอเค
ย่างกินหอยทอด
บ่กินแล้ว
ไม่ทอดต้มจืดกับหัวบ่ต้มจืดบักหลาย
หอยแม่บ่กินได้หอย
หมู่นั่นบ่กินแม่นบ่ หมู่ถามว่าหมู่บ่เฮ็ดต้มจืดมาละ บ่ปากจะคน
บ่กินจักคน มีแต่บักจิกกับแม่
ขมบ่ บ่ขมเด้อ คือบ่กิน
บ่มัก
บ่มักบ่
พบก็พอห่าง
ตำบักหุ่งก็ยังบ่ค่อยนัวปานใดบัดนี้
หลังหิว
ตอนแรกก็บ่ส้ม บักหุ่งมาอันนะ มันน่าจะเป็นคนตำมาตำมาเสีย
นี่กับน้อง นี่กับน้อง
ยังกินอ้วนคุณท้อง
อีหลาอย่าถิ่มกระดูกมันลงเด้อลูกนี่
เอากระดูกไว้ในถ้วยล่ะ
น้องน้ำไหลได้ไหลได้ครับผม
เดี๋ยวกินแล้วค่อยให้น้อง
เจ้า
นั่งลง ไปนั่งลงลูก นั่งลง นั่งลง
มันเห็นไก่น้ำผัวกิน มันได้มันก็เหือยแล้ว
พาให้น้องเทื่อเดียวกินเขาแล้วค่อยให้มัน แล้วนะคะมันให้มัน
ว่าคือปั้นใหญ่แต่อีแม่กู
โพดเบิ่งโซ่เนี่ยนั่น โซ่กล่องเนี่ย ปั้นข้าว
ปั้นแบบใหญ่บ่
เห็นเมื่อวานปั้นข้าวยังฟ้องว่าทำแข็ง
เดี๋ยวไปเล่นเมื่อยเด้ว่า
เอาให้กินในที่ลูก
ปั้นข้าวเข้ากับปั้น
เดี๋ยวพวกละปั้น เดี๋ยวพวกละปั้นเลย
นี่เอา เออ นั่นน่ะ นั่นน่ะ
เอาเลย
น่ะ ทุกคนพากันเตะบอลสูง
ๆ มันเขาคำใหญ่บ่
แม่น
เด็กมวนเพิ่นแล้วคือว่า
มันเป็นลูกนะฮะ มันแท้จริง มาอยู่บ่ลูก
มันอยู่ว่าบีบบ่
ยังว่าเด็ก
เป็นลูกนะดีนะ เพิ่นสิซื้อมาตอนให้กินคู่มื้อ เป็นบ่ลูก เป็นบ่บีม นั่น บีมนี่เป็นอยู่วัดมื้อละนั่น มื้อละวันหยุด
แต่เรื่องนอนนี่ต้องนอนกับแม่นี่
แม่น
ทางวิ่งไปเลยนอนไปหลับ
มันก็นอนยิ้มเฮาเด้ซั่นน่ะ
หมูสับอร่อยเลย
ตามตอนอยู่บ่
เรื่องโดน
สองมื้อ
โอ้ย นั่งเลย
หนาวมัดผม ผมหลุด นอนนี่แหละ นี่เขาจ่าเราไม่เฮารัดเขา